มาก็สับนะครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยมันไป นะ ไป ก็ได้มาแล้วนะครับนี่ก็เป็นโฉมหน้าตัวที่มาลง นะครับตัวนี้ก็มาหน้าผากเห็นไหม น่าจะเป็น นกที่เลี้ยงมาแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มีน้าเขามาบอกนะครับให้ไปต่อนกให้นะครับบอกว่านกต่อของเขาเนี่ยหลุด นะครับแล้ววันนี้ผมก็ขึ้นมาเนี่ยบ้านเขาอยู่ในนั้นนะ เป็นสวน นะครับเขาเอานกมาไว้ที่สวนนะครับใส่ในกรงแล้วนกต่อของเขาหลุดไป แล้วบังเอิญนะครับผมขึ้นมาต่อนกแล้วก็ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้นะครับก็เลยมาต่อวันนี้แต่นกต่อผมไม่ได้ร้องนะครับไม่ค่อยจะร้องมันได้ยินเสียงทักนะครับแล้วมันน่าจะอยู่แถวนี้พอดีนะมันก็เลยมานะครับก็ น่าจะเป็นนกต่อแกแหละนะครับหลุดไป นะ แต่ก็มาก็สับนะครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยมันไป นะ ไป ลองใช้ได้อยู่ อุ้ยลองแล้ว น่าจะเป็นนกต่อของเขาอะนะครับของน้าเขา อุ้ย ลองดีด้วยนะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันติดคู่อยู่แถวนี้แหละ นี่กำลังร้องอยู่เลย นะครับ ก็เมื่อกี้พอดีลุงเขาเดินมานะครับเจ้าของสวนตรงนี้แหละ นะครับ เนี่ยน่าจะเป็นนกต่อของน้าเขาที่หลุดจริงๆด้วยนะครับ คือมันร้องดีมากจนผมต้องมา มาแล้วก็พอ ต่อได้ปุ๊บ จับดู นะครับเปิดคลิปย้อนดูก็เห็น เป็นหน้าผากเป็นแผลน่าจะเป็นนกที่ช้ำอยู่แล้วก็นั่นแหละแผลมันเพิ่งหายนะครับแผลเพิ่งหายแต่ขนมันไม่ค่อยขึ้นนะมันจะขึ้นช้า นะก็ปล่อยมันไปมันน่าจะติดตัวเมียอยู่แถวนี้แหละก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้มันอยู่แถวนี้ขยายพันธุ์อยู่แถวนี้แหละ นะครับก็ ไม่อยากจะบอก <laughs> ค่อย ไม่ไม่ไม่ต้องบอกเขาว่าผมผมเจอ <laughs> เดี๋ยวแกใช้มาต่ออีกนะครับ เนี่ย ไม่รู้ได้ไม่รู้ เอฟ ซี ได้ยินหรือเปล่าพอดีเขาตัดหญ้าอยู่ข้างหลัง ปล่อยมาก็ร้องดีนะ ผมว่าเอาไปชำในกรงมันก็ร้องอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นนกที่เลี้ยงเลี้ยงไว้แล้วนะครับก็แกบอกว่าเป็นนกต่อ นะก็ค่อยว่ากัน นะเพราะว่าวันนี้ก็ นานๆมาต่อนะครับนกพาขึ้นมาก็ไม่ร้องเลยของผม เนี่ยมันเป็นบางวันนะครับเจ้าเปียโนบางที ทาโร่ก็เป็นบางวันไป กลับดีกว่า ก็โอเคครับ